สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัจจตังทาง YouTube พระคาถาหลวงปู่ทวด การเงินติดขัดมีแต่ปัญหาบทนี้ช่วยได้ หากกล่าวถึงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่มาของสมญานามหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เกิดจากในอดีตการเดินทางจากสงขลามาอยุธยานั้นจะต้องเดินทางทางเรือและใช้เวลาเป็นปี ครั้งนั้นลูกเรือชาวมุสลิมของเรือลำที่หลวงปู่ทวดเดินทางมาด้วย มัวแต่ตั้งวงเล่นไพ่จนลืมเตรียมน้ำจืดไว้กินไว้ใช้บนเรือ เมื่อออกเดินทางจึงไม่มีน้ำดื่มน้ำใช้กัน แล้วพานมากล่าวหาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะมีภิกษุร่วมเดินทางมาด้วย ทำให้พวกเขาจะพากันอดน้ำตาย คิดได้ดังนั้นจึงคิดไล่หลวงปู่ทวดลงจากเรือ หลวงปู่ท่านจึงได้อธิษฐานว่าหากแม้ข้านี้สามารถที่จะสืบต่ออายุพุทธศาสนาทำงานให้ศาสนารุ่งเรือง ขอให้น้ำทะเลบริเวณที่เท้าเหยียบลงไปนี้จงกลายเป็นน้ำจืดเถิด แล้วท่านก็เอาเท้าจุ่มลงทะเล น้ำบริเวณที่ท่านจุ่มเท้าลงไปนั้นกลายเป็นน้ำจืด พวกชาวเรือสำเภานั้นจึงได้ตักขึ้นไว้ใช้ในเรือ 13 โอ่ง มีน้ำใช้ตลอดทางจนถึงอโยธยา และด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้เอง ท่านจึงได้รับสมญานามว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด คาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลกตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา การบูชาหลวงปู่ทวด ให้บูชาท่านด้วยธูปแขก 9 ดอก มะลิขาว 9 ดอก ตั้งนะโม3จบ หรือจะบูชาท่านในกรณีที่ไม่มีเครื่องบูชาได้ด้วยการระลึกถึงท่าน และสวดพระคาถาเช่นกัน เพราะสำคัญที่ใจมีจิตบูชาท่านสำคัญที่สุด โดยมีไตรสรณคม พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะสูงสุด การใช้คาถาบทนี้คือให้สวดภาวนาพระคาถาก่อนขึ้นรถ ลงเรือ ติดต่อค้าขาย จะเกิดสิริมงคล โชคลาภมากมาย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ท่านว่าให้หมั่นสวดเจริญภาวนาพระคาถาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี้เถิด จักบังเกิดสิ่งอัศจรรย์แก่ตนเองและครอบครัว ขณะเดียวกันยังมีคติความเชื่อด้วยว่าพุทธคุณคาถานั้น หากท่องเป็นประจำจะคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆเช่นเดียวกับการแขวนพระหลวงปู่ทวดนอกจากนี้แล้วเพื่อเพิ่มความเข้มขลังของคาถาหลวงปู่ทวดยังมีการเพิ่มคาถาหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ไว้ด้านหน้าและด้านหลังกลายเป็นคาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลกคือ นะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วย นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะทั้งนี้ในส่วนของคาถาบทหลังนั้นเป็นการท่องคาถาพระเจ้าห้าพระองค์แบบถอยหลังที่ว่ายะธาพุทโมนะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์หรือคาถาแม่ธาตุใหญ่ที่ว่านะโมพุทธายะซึ่งมีพุทธคุณเหนือยันทั้งปวงรวมทั้งความเชื่อสืบต่อกันว่าผู้ใดที่ท่องหรือบริกรรมพระคาถาบทนี้ด้วยจิตอันสงบและมั่นคงแล้วจะมีพุทธคุณคุ้มครองครอบจักรวาลหรืออาจกล่าวอีกในหนึ่งคือมีพุทธคุณครบทุกด้านเช่นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดป้องกันภัยมหาเสน่ห์มหาอุดรวมทั้งไล่ภูตผีและใช้กันเสนียดจันไรได้อีกด้วยเป็นยังไงกันบ้างกับหลากหลายเรื่องราวตำนานพระคาถาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้บทความนี้นำมาเผยแพร่เพื่อศึกษาเผยแผ่บารมีเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติบุคคลคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านผู้มีพระคุณทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านบางเรื่องอาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอขอบคุณที่มาจากเว็บสยามสตรีท .com และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ